อ่าจะเป็นประมาณนี้ก้อนจะเป็นแบนๆ
โอเคค่ะ
ไม่ค่อยมีน้ำหนัก
มันจะมีก้อนๆอยู่นิดนึงครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้อยู่ ไม่เป็นไร
เลยเลยครับเลย
กินแล้ว
อยู่สวนสัตว์นี่เขาได้หมดแล้วครับ
ที่อู้เล่นมาได้นะเจ้าได้กาเจ้า
ครับคือลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เนี่ย
เป็นเส้น
อันนี้หางหรือว่า
มันมีหางด้วยแต่เวลาเวลาเขาเขาเข้าขาหน้าเขาเขาวางอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ยืนฝั่งนู้นก็ได้ครับชี้ชี้ชี้เขาเดี๋ยวว่า
คือลักษณะเล็บมันนะครับ มันจะเป็นไอ้เหมือนกับเขาเนี่ย อย่างเงี้ย
อืมระวาง
เนี้ยลากไปนั่นลากกระโดดอย่างเงี้ย
ครับ ข้างหน้าน่าจะไป
ลักษณะขูดเป็นร่องนี่หัวใจครับ
มันไม่ได้เป็นคู่ของเราครับ
ใช่ครับ มันจะเรียบเรียบๆครับ มันจะ
ส่วนมากมันจะ
เรียบเรียบครับ
ยืนขาคู่เนาะ
ใช่ครับเวลาลงเนี้ยมันจะลงเนี้ยมันก็จะเป็น ตีคู่ตลอดนะครับ เพราะว่าจิงโจ้ถ้ามันลงมาพร้อมกันนะครับ มันจะ
มันจะก้น
มันจะโก้
เอียงและทรงตัวอาจจะล้ม
เดี๋ยว balance ครับ
อันนี้ถ้าเป็นห้อยขูดนี่บัดใจครับ อย่างเงี้ยลักษณะห้อยขูดนี่บัดใจแน่นอนครับนี่เป็นห้อยหมามากกว่าลักษณะขูดนี่บัดใจครับ ถ้าเป็นน้องอี้ครับ
คุณคุณยอมรับ
ไอ้อี้คืออาจจะใจเนี่ยครับ เรียบเรียบนี่นะครับเงี้ย เงี้ย เงี้ยแต่แบบไม่ถึงลึกขนาดนี้เพราะว่า เนี่ยมันเป็นทรายเนาะ เอาลงแค่เนี้ยเอามือเขาอีกก็ได้ มันจะดูยากหน่อยกับลักษณะนี้แหละให้ลง
มันต้องเป็นที่เปิดเนาะถึงจะหันครับ
แล้วมันจะต้องขาแขน
ค่ะหัวหน้าคะอยากให้พูดถึงวันนี้ค่ะ เรามีการปรับแผนค้นหาจิงโจ้แดงยังไงบ้างคะ
จากข้อมูลเมื่อวานนะครับที่ไปค้นหากันบริเวณห้วยช้างเคี่ยนนะครับ ซึ่งเราพบ รอยเท้าแล้วก็รอยคราบเลือด ซึ่งยังไม่ยืนยันนะครับ ว่าเป็นคราบเลือดของจิงโจ้หรือเปล่านะครับ แต่จากเมื่อวานเนี่ยที่เราทางทีมสวนสัตว์นะครับ แล้วก็ทีมอุทยานได้ร่วมกันลาดตระเวนในการค้นหาเนี่ยในรัศมีประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตรนะครับ เราตามรอยไปทุกทิศ ลักษณะของจิงโจ้เมื่อวานจากรอยเนี่ยคาดว่าน่าจะโดดไปโดดมาด้วยเหมือนกัน ทำให้รัศมีของรอยที่ทิ้งไว้เนี่ย ยังไม่สามารถจะเดาได้ว่าสุดสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเตลิดหนีไปทางไหนนะครับ วันนี้ก็เลยมีการกระจายพื้นที่ในการค้นหาขยายขึ้นไปนะครับทั้งทางทิศเหนือนะครับข้ามห้วยช่างเคียนไปทางทิศเหนือนะครับ รวมถึงทางทิศตะวันตกก็คือทางขึ้นดอยที่ขึ้นพระธาตุนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นลักษณะโล่งนะครับตามทางที่สวนสัตว์เขาให้ข้อมูลมาก็เป็นพื้นที่ที่สันนิษฐานว่าเขาอาจจะไปหลบอยู่ตามสุมภูมิหญ้านะครับที่อยู่ในพื้นที่ป่าได้นะครับตอนนี้เนี่ยขยายไปอีกจัดชุดทั้งหมดสามชุดนะครับรวมถึงจุดเดิมเมื่อวานนะครับที่ได้ค้นหากันแล้วก็ยังจะไม่ทิ้งเราก็ไม่ทิ้งนะครับจะให้ทางทีมสวนสัตว์เนี่ยเข้าไปเผื่อเขากลับย้อนกลับมาในเส้นทางที่เขาเข้าไปเมื่อวานครับ
เมื่อวานหลังจากที่ได้ให้เบอร์ไปอะครับ
ครับ
มี feedback มายังไงบ้าง มีคนโทรมาเยอะไหม โทรมาป่วนหรือเปล่า
มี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 คนโทรมาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นการแจ้งเหตุอะไรนะครับโทรมาว่าผมมีตัวตนจริงไหมนะครับอ่าก็ก็รับสายจนถึงสี่ห้าทุ่มครับมีคนโทรมาตลอดนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นการแจ้งเหตุอะไรนะครับครับวันนี้ก็ทางสวนสัตว์นะครับโดยท่านผอสวนสัตว์นะครับรวมถึงท่านผู้ช่วยผอเนี่ยท่านก็มาแล้วก็จัดกำลังคนเพิ่มเติมนะครับวันนี้ช่วงเช้าเนี่ยก็ร่วมสี่สิบละนะครับเดี๋ยวจะมีชุดมาเสริมอีกนะครับ จะได้ช่วยกันค้นหาเพราะว่าอย่างที่สื่อมวลชนอาจจะได้ทราบเมื่อวานไปเรามีเวลา สองถึงสาม วันนะครับเพื่อเพื่อค้นหาเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เกรงเรื่องอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวตัวจิงโจ้
ตรงนี้เห็นบอกวันนี้เรามีการนำขี้จิงโจ้มาให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ดูด้วยใช่ไหมคะว่าถ้าหากพบลักษณะมีการสังเกตจิงโจ้จะอาศัยอยู่ยังไงจะกระโดดยังไงด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับก็ทางทางหัวหน้าฝ่ายสุขภาพสัตว์ ของของสวนสัตว์ เขาก็ได้นำตัวขี้จิงโจ้มาให้ตัวชุดลาดตระเวนค้นหาได้เห็นนะครับว่าลักษณะ